สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงฉากที่แบบพลิกผันมากๆใน The Godfather เลย
ครับ ฉากที่ไมเคิลคอร์ลีโอเนตัดสินใจครั้งใหญ่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ คือตอนที่เขาตัดสินใจจะลงมือสังหารเวอร์จิลโซลอสโซกับสารวัตรแมคคลาสกี้ซึ่งเราจะอิงจากบทวิเคราะห์ใน Story Finder ตอนที่ เจ็ด กัน
ถูกต้องครับ คือมันเป็นจุดเปลี่ยนจริง ๆ นะ จากคนที่เหมือนจะอยู่นอกวงการ พยายามจะแยกตัวออกมาตลอด
กลายเป็นว่าต้องก้าวเข้ามาเต็มตัวเลย
ใช่ครับ การวิเคราะห์อันนั้นช่วยให้เห็นภาพเลยว่า เออทำไมเขาถึงตัดสินใจแบบนั้น มันซับซ้อนเหมือนกัน
แล้วอะไรคะคือฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ที่ทำให้ไมเคิลซึ่งดูเป็นเอ่อคนดีของบ้านต้องมาทำอะไรแบบนี้ ทั้งที่พี่ชายอย่างซันนี่ก็ดูพร้อมจะลุยกว่าอีก
อืม คือมันมีหลายอย่างประกอบกันครับ อย่างแรกเลยคือการที่โดนแมคคลัสกี้ต่อยหน้าโรงพยาบาล อันนั้นมันหยามกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
อ๋อค่ะ
แล้วก็สองคือเขามั่นใจแล้วว่าโซลโซเนี่ยไม่ปล่อยพ่อเขาไว้แน่ ยังไงก็ต้องหาทางฆ่าอีก
อืม
อืม เป็นคนนอกไม่น่ามีพิษมีภัยอะไร
ก็เลยกลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่โซโลโซน่าจะยอมคุยด้วยมากที่สุด
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นพาราดอกซ์นิดๆคือความที่ดูอ่อนแอเลยกลายเป็นคนที่เข้าถึงตัวโซลโซได้ง่ายที่สุดในตอนนั้น
แต่ปัญหาใหญ่ก็คือโซโลโซมีตำรวจอย่างแม็กคลัสกี้หนุนหลังนี่สิคะ แล้วตัวแม็กคลัสกี้เองล่ะคะ ใน Story Finder เขาวิเคราะห์ไว้น่าสนใจยังไงบ้าง
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือมุมมองที่แม็กคลัสกี้มีต่อตัวเองเนี่ย เขาเชื่อจริง ๆ นะครับว่าเขาเป็นตำรวจที่ดี ทำงานหนักเสี่ยงอันตราย
หา จริงเหรอคะ ทั้งที่รับสินบนเนี่ยนะ
ใช่ครับ คือเขารับส่วยรับสินบนเป็นระบบเลยแหละ แต่เขามีเหตุผลให้ตัวเองไงครับ แบบว่ามันเป็นค่าเหนื่อยที่ควรได้ เป็นธรรมเนียม หรือแบบค่าดูแลความสงบให้พื้นที่นั้นๆ อะไรทำนองนั้น ตามที่หนังสือเล่าไว้อะครับว่าเงินเดือนตำรวจมันน้อย
โห แล้วพอรับเงินหมื่นดอลลาร์จากโซโลโซเนี่ยล่ะคะ เขาคิดยังไง
เขาก็มองว่าเออมันคือค่าอำนวยความสะดวก แล้วการจัดการตระกูลคอร์เลโอเนไปซะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในมุมมองของเขาก็ได้
อืมหืม
ตอนที่ต่อยไมเคิลก็เพราะโกรธที่แผนอาจจะพัง อาจจะต้องคืนเงินก้อนนั้นด้วยซ้ำ คือมันเป็นความอันตรายของคนที่แบบมีอำนาจแล้วก็ทุจริต แต่ดันเชื่อมั่นสุดหัวใจว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกมันชอบธรรมแล้ว
ฟังแล้วน่ากลัวเหมือนกันนะคะ คนที่หาเหตุผลให้ตัวเองทำผิดได้เนี่ย อ่ะ แล้วพอไมเคิลตัดสินใจจะลงมือแล้ว การวางแผนเป็นไงต่อคะ คงต้องรัดกุมมาก
แน่นอนครับ อันนี้ต้องยกให้คลีเมนซ่าเลย เขาจัดการละเอียดมาก รถที่ใช้หนีก็ต้องเป็นรถที่ดูธรรมดาไม่สะดุดตา แต่เครื่องต้องดี ป้ายทะเบียนปลอมสืบไม่ได้
ปืนก็ต้องเลือกด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เลือกจุดสองสอง กระสุนหัวอ่อน ปรับไกให้อ่อนลง คือเน้นยิงง่าย ซ่อนง่าย ไม่ใช่ปืนที่แบบเน้นพลังทำลายล้าง แต่มันคือการลงมือที่คำนวณมาแล้ว
แล้ววิธีซ่อนปืนล่ะคะ กับแผนตอนลงมือ
ปืนเนี่ยเขาจะเอาไปซ่อนไว้ในห้องน้ำร้านอาหารก่อน คือหลังโถส้วมแบบเก่าๆที่มันมีถังพักน้ำอยู่ข้างบนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
พอถึงเวลาก็ให้ไมเคิลแสร้งทำเป็นกังวล หรือปวดท้อง ขอไปเข้าห้องน้ำหยิบปืนออกมา พอกลับมาถึงโต๊ะก็คือต้องยิงเลย ยิงทั้งคู่ เน้นที่หัว ทิ้งปืนตรงนั้นแล้วเดินออกไป นิ่ง ๆ ขึ้นรถที่เทสซิดิโอเตรียมรอไว้ แล้วก็ใส่หมวกเฟโดราอำพรางตัว
แต่ตอนแรกยังไม่รู้เลยนี่คะว่าจะนัดเจอที่ร้านไหน
ใช่ครับ ตอนแรกก็ยังไม่ชัวร์แต่ทอมเฮเกนเขาก็เอ่อนึกถึงตำรวจสายของตัวเองได้ คือฟิลิปส์ให้ช่วยเช็คบันทึกประจำวันของสถานีดู
อ๋อ มีเส้นสายตำรวจอยู่แล้ว
ครับ ก็เลยไปเจอว่าแม็กคลัสกี้แจ้งไว้ว่าจะไปที่ร้าน Louis Restaurant แถวบรอนซ์ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ซึ่งมันเป็นระเบียบของตำรวจสมัยนั้นที่ต้องแจ้งไว้
พอได้เป้าหมายแล้วก็ถึงฉากสำคัญในร้านอาหาร
ใช่ครับ ขับรถวนก่อนเลยนะ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครตาม พอเข้าไปในร้านบรรยากาศมันก็ตึงเครียดมาก โซโลโซก็พยายามพูดภาษาถิ่นซิซิลีเพื่อกันแมคคลัสกี้ออกไป แล้วก็ยื่นข้อเสนอแบบว่าจะสงบศึกกัน ไมเคิลก็รู้ว่านี่แหละ จังหวะ
ตอนขอไปเข้าห้องน้ำนี่คงลุ้นน่าดูเลยนะคะ
สุดๆ ครับ ไมเคิลก็ทำทีปวดท้อง โซโลโซก็ยังไม่ไว้ใจนะ ให้แมคคลัสกี้ตรวจตัวก่อน แต่ก็ไม่เจออะไร เพราะปืนอยู่ในห้องน้ำแล้วไง
ค่ะ
พอกลับออกมาพร้อมปืนเนี่ย แม้ในหนังจะเห็นว่ามีอาการประหม่าขาสั่นนิดๆนะ แต่เขาก็ตัดสินใจแล้ว ยิงโซโลโซก่อนเลย แล้วหันไปยิงแมคคลัสกี้ซ้ำ ทิ้งปืน แล้วก็รีบเดินออกไปขึ้นรถ หนีไปลงเรือที่เตรียมไว้ มุ่งหน้าไปซิซิลีเลย
จุดนี้คือจุดที่ไมเคิลแบบก้าวข้ามเส้นไปแล้วจริง ๆ สินะคะ
ใช่เลยครับ เขาหาเหตุผลให้ตัวเองว่า นี่มันเรื่องส่วนตัวแล้วไม่ใช่แค่ธุรกิจ มันคือการปกป้องครอบครัว ต้องกำจัดคนอย่างโซโลโซ แล้วก็ตำรวจเร็วๆ อย่างแมคคลัสกี้ คือวินาทีนั้นแหละที่ตัวตนเขาเปลี่ยนไปตลอดกาล
พอเรามาเจาะลึกกันแบบนี้ทำให้เห็นเลยนะคะว่า การตัดสินใจของไมเคิลมันมีที่มาที่ไป การวางแผนก็แยบยลแล้วโดยเฉพาะตัวละครแมคคลัสกี้เนี่ยมันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย
ใช่ครับ มันสะท้อนความลึกของตัวนิยายต้นฉบับเลย โดยเฉพาะการอธิบายความคิดของแมคคลัสกี้เนี่ย มันทำให้เห็นเลยว่า คนเราสามารถหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองได้ขนาดไหน ทำเรื่องแย่ๆ แต่ก็ยังเชื่อว่าตัวเองเป็นคนดีได้
น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ ลองนึกถึงมุมของแมคคลัสกี้ที่เขาสร้างความชอบธรรมให้การกระทำทุจริตของตัวเอง โดยอ้างความจำเป็น หรืออ้างว่ามันเป็นประโยชน์ในมุมของเขา มันก็ชวนให้เรากลับมามองนะคะว่า ในชีวิตจริง ๆ เนี่ย มันมีบ่อยแค่ไหนที่คนเราอาจจะใช้เหตุผลสวยๆ มากลบเกลื่อนการกระทำที่มันอาจจะส่งผลเสียต่อคนอื่น โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวหรือแกล้งทำเป็นไม่รู้หรือเปล่า